อุ๊ย เป็นอะไร อู้เป็นอะไรอะ
ยุงค่ะคุณหมอ ยุงบินไปบินมาอยู่เนี่ยค่ะ คุณหมอเห็นไหม
ยุงที่ไหนล่ะอู้ที่นี่ในโรงพยาบาลนะ ศูนย์ตาเราเพิ่งรีโนเวทใหม่ยังสวยใหม่อยู่เลย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นวุ้นตาเสื่อมหรือเปล่า
อุ๊ย เป็นไปได้ยังไงคะ อุ๊ยอายุน้อยอยู่เลยค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวจะตีเลย เป็นพยาบาลตานะ
เนี่ยโรคประจำตัวอะไรก็ไม่มี มีความเสี่ยงจะเป็นด้วยเหรอคะ
จริงๆวุ้นตาเสื่อมเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ และไม่จำเป็นต้องรักษานะ สังเกตอาการก็พอ แต่ว่าถ้าอุมีอาการที่ผิดปกติบางอย่าง เช่น เห็นแสงแฟลชหรือเห็นฟ้าแลบในตา หรือว่ามีเหมือนยุงบินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือเห็นคล้ายมีหมอกควันในตา หรือมีม่านบังในตา อันเนี้ยไม่ปกติแล้ว ต้องรีบไปหาหมอ เพราะว่าอาจจะมีจอตาฉีกขาด หรือจอตาหลุดลอก ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นต้องรักษานะ
แล้วต้องทำยังไงนะคะคุณหมอ
มาเลยมาขยายรูม่านตาแล้วมาตรวจจอประสาทตากันเถอะ
ยินดีเลยค่ะ จะได้สบายใจนะคะ